สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของแจ็คหน้ากากเสือ หรือแจ๊ค แจ๊คมวยไทย ปัจจุบันเป็นนักชกชื่อดังของศึกวันลุมพินี และก็เพิ่งไปคว้าแชมป์ที่ประเทศอังกฤษมาด้วย แต่ในเทปนี้ครับจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่แจ็คยังไม่ดังนะครับ เดินสายบุกเขมรอยู่ และในไฟต์นี้จะเจอกับนักชกเจ้าถิ่นหุ่นสูงยาว ติดตามรับชมครับ แล้วจะรู้ว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า แต่ครั้งนี้เมียไล่ออกจากบ้านเลยทีเดียว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกบายอนทีวีจัดขึ้นวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับ นั่นก็คือแจ๊ค แจ๊คมวยไทย หรือแจ็คอภิชาติมวยไทยยิมครับ เจอกับชาญบุญฮือ นักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับ วันนี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าวิดีโอของมวยคู่นี้ bitrate หรือคุณภาพอาจจะน้อยไปนิดครับ เราก็พยายามจะหาที่ดีที่สุดมาแล้วครับ ก็เทปนี้น่าจะดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะครับ อาจจะกระตุกนิดหน่อยครับ ต้องกราบขออภัยแฟนๆมวยทุกท่านด้วยนะครับ มุมแดงครับนักชกกัมพูชาครับ ชาญบุญฮือ 25 ปีนะครับ อายุส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับ ในขณะที่แจ็ค แจ๊คมวยไทย 25 ปีเท่ากันสูง 170 เซนติเมตรครับ เพราะฉะนั้นรูปร่างเนี่ย มันเห็นชัดเจนครับว่านักชกเขมรมุมแดงครับ ย้ำนะครับเขมรอยู่มุมแดง ก็จะสูงยาวกว่าชัดเจนครับ แจ็คก็จะเตี้ยสั้นกว่าครับ ใครเป็นแฟนๆมวยศึกวันลุมพินีน่าจะรู้จักแจ็คเป็นอย่างดีครับ ว่าแจ็คนี่ก่อนจะขึ้นชกครับ ก่อนจะเปิดตัวครับ ก็จะใส่หน้ากากเสือขึ้นชกด้วย หลายคนก็แหมแจ็คนี่เลียนแบบการ์ตูนมวยปล้ำเรื่องหน้ากากเสือหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่นะครับ แจ็คบอกว่าอยากจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ คือเปิดตัวมาแล้วอยากให้คนนี่จดจำได้ครับ เนี่ยโอ้กรรมการเตือนครับว่าออกอาวุธกันหน่อย อาวุธน้อยไปนิดครับแจ็คก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ จังหวะนั้นสาดแข้งซ้ายไปหนึ่งทีถึงด้วยซ้ายเหมือนกันครับบุญฮือ แจ็คก็พยายามที่จะ ปรึกษาทีมงานครับว่าจะ ทำยังไงดีถึงจะมีจุดจำครับ ก็เลยลงตัวที่การใส่หน้ากากเสือขึ้นไปชกครับ ซึ่งในหน้ากากเสือนี่ถ้าใครดูนะ ถ้าใครได้ไปดูหน้ากากเสือของแจ็คนะครับ ก็จะมี แหมเกจิดังครับ เขียนลงอักขระให้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นของขลังเลยทีเดียว ไม่ใช่หน้ากากเสือ ใส่เล่นเล่นโกโก้อย่างเดียวครับ เป็นของขลังแกด้วย ขยับเดินเข้าหาครับแจ็คครับ ก็หมดไปแล้วครับ2นาทีของยกแรกครับ อีก1นาทีก็จะหมดยกแรกขยับเดินเข้าหาครับแจ็ค ยังถีบอยู่ครับแม่ทางด้านของบุญฮือนี่แกเล่นเกมยาวอย่างเดียวครับ จ่อยาวหนึ่งทีครับ แม่จังหวะจะตามซ้ำมันไม่มีครับ ถีบแล้วครับบุญฮือนี่ชกแบบชิวๆครับ ประมาณว่าสูงกว่ายาวกว่าครับชกแบบแม่นี่ครับเล่นเชิงสบายๆชิวๆไป แต่ก็พยายามที่จะเข้าให้ถึงตัวครับ เพราะว่าตัวสั้นกว่าครับ เพราะฉะนั้นอาวุธวงใน ออกแล้วนี่มัน โอกาสจะเข้าเป้ามันมีมากกว่าครับออกข้างนอกเขาก็เห็นหมดครับ ไม่ทันออกบางทีโดนถีบแล้วนะฮะจะเข้าถึงนี่โดนถีบแล้วครับถีบ 3-4 ดอกครับโอ้โหหันข้างถีบ เป็นเนื้อชั้นไปเลยครับทางด้านบุญเฮือครับ ถีบเป็นลูกขนุนไปเลยครับตอนนี้ เหลืออีกไม่กี่วินาทีครับ แจ็คดูเหมือนจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับเรื่อง ช่วงชกระยะชกครับเสียเปรียบครับ ก็ต้องคิดหาแผนการหาวิธีครับให้เข้าถึงตัวให้ได้ครับตัดมาที่ยกที่2เลยครับ มันจะเสียเวลาครับแจ็คขยับเดินเข้าหา กระแทกยับไปครับ จังหวะนี้สาดแข้งครับเริ่มมีการสาดแข้งเพิ่มเติมอีกครับถีบอีกเหมือนเดิมครับถีบแล้วจังหวะนี้ทิ้งซ้ายบุญฮือ ตบพุกโอ้ยโดนเอาหล่นเลยครับโอ้โหหล่นเลยทีเดียวโอ้ยภาคเพลินๆหล่นเลยครับพี่น้อง เหมือนจะ พยายามนับครับ ค่อยนับครับกรรมการนับแบบ slow life ครับ แต่อ้าซ่าไปแล้วครับไม่น่าจะรอดครับทรงนี้แล้วก็ไม่รอดจริงๆครับเรียบร้อยครับมาโดนหมัดอะไรเดี๋ยวต้องไปดูครับ โอ้ทีเดียวจริงครับทีเดียวอ้าซ่าเลยครับ โอ้ป้งเดียวเท่านั้นนะครับดูนี่ครับภาพช้า โอ้ตบฮุกครับ เป็นหมัดหน้าครับใช้หมัดขวาตบฮุกครับ ครับดูจังหวะนี้ครับ โอ้พอออกปุ๊บนี่ดึงตัวหน่อยนึงครับแจ็คนี่ดึงตัวหลบหมัดของบุญเฮือนหน่อยนึงครับนะครับดึงตัวหลบแล้วก็นี่ครับสวนด้วยหมัดขวาครับโป้งเดียวครับกลางอากาศครับ โอ้ร่วงเป็นนกปีกหักเลยครับนี่ครับแกดึงหลบแล้วก็ฮุกสวนไปครับโอ้แล้วแม่นมากคมมากรุนแรงมากเด็ดขาดมากๆครับ โอ้หมัดเดียวนี่รู้เรื่องจริงๆครับปกโอ้โหทีเดียวครับทีเดียวทีเดียวครับลูดเลยครับลูด โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับก็นักชกไทยของเราครับแจ็คอภิชาติมวยไทยยิมหรือแจ๊คแจ๊คมวยไทยครับเจ้าหน้ากากเสือของเรานะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาครับชาญบุญเฮือในยกที่2ครับแบบเด็ดขาดครับหมัดเดียวครับ ขวาฮุกหมัดเดียว ร้อยเก็บฉากครับนี่ครับ แจ็คก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแจ็คก็เพิ่งไปคว้าแชมป์ที่ประเทศอังกฤษมาด้วยนะครับโอ้เป็นนักชกที่น่าติดตามเลยทีเดียวนะครับสำหรับแจ๊คแจ๊คมวยไทย รับชมจบที่แล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ